สบายดีจ้าพี่น้องมาพบกับสาวแล๊กชี้คือเก่าเด้อจ้า สาวแล๊กชี้ก็ จะมากินมะขามเด้อจ้าพี่น้อง มะขามที่เราดองไว้นะจ๊ะ ดองได้สองสามมื้อก่อนนะจ๊ะเป็นแล้วเด้อจ้า เฮ็ดเองกินเองเด้อจ้า เดี๋ยวสิกินมาก่อนแซ่บอ่ะ อืม บ่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยจ้ะพี่น้อง ผสมจ้ะ แซ่บอยู่ มาบักหน่อยเลยจ้ะทำงานใช้แล้วซี่แล้ว แล้วก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บพี่น้องครับ หน้าตาคำดองเท่าซี่เป็นแบบนี้จ้ะ ดองได้ได้เลยจ้ะ เป็นสีแดงแดง เขาดองเองกินเอง แซ่บเด้อพี่น้อง ไม่ต้องไปใส่สารหยังปลอดภัยจ้ะ ผสมเลยจ้ะ แซ่บเนาะ ผสม มะขามดองสูตรซาแล๊กชี้แล้วจ้ะ <coughs> เขาไม่ต้องเสร็จเห็ดยังใส่ยังหลาย เขา ปอกมะขามเลยครับไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็มาตากพัดลมเลยจ้ะพี่น้องมาตากให้มันแห้งมะขามแห้งนะ เราสิครับ ลองเอาไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดง่ายๆดอกจ้ะ ถ้าปอกมะขามแล้วเขาอะ เอาลงไปแช่น้ำมะขามลงไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้ว ล้างน้ำสดมันออกนะพี่น้อง ล้างน้ำแล้วก็ อร่อย แซ่บจ้ะพี่น้อง ไม่ขมเลย ตอนฉันสิเฮ็ด ขาม ฉันสิปอกมะขามแล้วเนาะพี่น้องปอกมะขามแล้วก็ เฮาไปล้างน้ำเลยจ้ะล้างน้ำแล้วก็ เฮาขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำก่อน เฮาก็มาตากประมาณ หนึ่งชั่วโมงเลยจ้ะ ตากให้มันแห้งให้มันได้สะเด็ดน้ำก่อนจ้ะ สักพักนึงเฮาก็เอาลงไปแช่น้ำอีกเด้อจ้ะ ไปแช่น้ำอีกล้างล้างล้างอีกรอบนึงแล้วก็ แช่อีกพี่น้อง ประมาณหนึ่งน้ำแล้วก็ เฮาเอาขึ้นมาตากอีกเด้อมะขาม เฮาจะให้มันแดงเนาะพี่น้องเนาะอยากให้มันแดงคือแบบนี้นะจ๊ะ เห็นเป็นสีแดงแบบนี้เฮาบ่ต้องไปใส่แบบสีหยังเลยจ้ะ มันสีแดงเองเลยจ้ะนี่ค่ะ เป็นสีแดงเลยจ้ะพี่น้องตะกี้มันจะเป็นสีขาวๆเลยจ้ะมะขาม มันจะเป็นสีแดงๆเลยจ้ะ หลังจากหั่นเฮาก็แช่ไว้หนึ่งคืนเด้อค่ะ หนึ่งคืนแล้วเฮาก็ต้องเอามะขามเฮาไปล้างนะคะล้างน้ำส้มมันออกเลยจ้ะบ่ให้มันมีมันไม่มีความเปรี้ยวเลยจ้ะพี่น้อง มันสิมีเปรี้ยวนิดๆแต่บ่แม่นว่าบ่มีเลยจ้ะสิมีเปรี้ยวนิดๆอมเปรี้ยวอมหวานเลยจ้ะถ้าเฮาดองแล้วนะคะ ขาม บัดนี้หลังจากเฮาอั่นแช่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้คืนหนึ่งเฮาก็ไปล้างออกมา คืนหนึ่งล้างล้างมะขามมาเฮาก็มาต้มน้ำตาลใส่กับเกลือหน่อยนึงจ้ะ ใส่อยากให้มีรสชาตินัวๆเลยก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องอย่าใส่หลายเด้อถ้าใส่หลายบ่แซ่บนะจ๊ะมันจะเป็นแบบเลี่ยนๆนะจ๊ะใส่ผงนัวลงไปนิดนึงเกลือนิดนึงจ้ะ ถ้ามะขามมันฉันสิเฮ็ดประมาณสามโลเนี่ย ฉันสิใส่อันน้ำตาลลงไปโลนึง จ้ะ น้ำตาลลงไปโลนึง พอดีเลยจ้ะพี่น้อง มันจะแบบอมเปรี้ยวอมหวานเปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดๆจ้ะ แบบว่าดีน่าทานเลยจ้ะบ่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยจ้ะกินได้เลยจ้ะพี่น้องกินแบบนี้ แบบนี้กินได้เลยแบบนี้แหละ บ่ต้องมีแบบ ลวกไปใส่น้ำจิ้มหยังเลยจ้ะ มันจะแบบ หวานปลาแรมปลาแรม สมนิดๆแซ่บเลยพี่น้อง สูตรของชาแล๊กชี้คือซำนี้แหละเนาะ เอาต้มน้ำตาลใส่แล้วก็ มื้อหนึ่งเขาเชื่อ ให้น้ำตาลเย็นก่อนเด้อพี่น้องต้มเฮาให้มันเย็นแล้วเฮาจังเทลงใส่ เอาบักขามขึ้นมาจากน้ำก่อนจ้ะน้ำที่เราแช่ไว้ ให้บักขามแห้ง เฮาจะเอาลงไปใส่ในในขวดนะพี่น้องเนาะ ใส่แล้วเฮาก็จะเทน้ำตาลที่เฮาต้มไว้เทลงไปใส่จ้ะเอาไว้คืนหนึ่ง ตื่นมาแม่นรับประทานได้เลยจ้ะแซ่บ เนี่ยสีสันก็เฮาบ่ต้องไปใส่สีหยังเลยจ้ะ มันสิเป็นสีของมันเอง เนี่ยมันสีแดงของมันเองเลยจ้ะเนี่ย สีงามบ่จ้ะนี่งาม สีมันจะออกสีงามๆสีแดงๆเลยจ้ะ นี่ เห็นไหมพี่น้อง มันจะออกสีแบบนี้เลยเฮาก็บ่ต้องไปใส่สารหยัง ปกตินี่เขาเจ้าว่า สิมีใส่ปูนนะพี่น้องเนาะใส่ปูนกัดบ่ให้มันเปรี้ยวเด้อจ้ะใส่น้ำปูนอันนี้เฮาบ่ต้องใส่ เฮาเฮ็ดแบบเฮากินเองแล้วก็เฮ็ดธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบ กินแบบบ่มีสารหยังเลยจ้ะ เฮาสิบ่ได้ท้องเสียเจ็บท้องอิหยังเลยจ้ะ เฮ็ดกินเอง ปลอดภัยที่สุดจ้ะพี่น้อง อันสูตรของสาวแล๊กชี้ก็มีส่ำนี้แหละจ้ะ มะขามก็แซ่บ บ่ต้องไปใส่นี่ พริกหยังเลยจ้ะ กินก็แซ่บคือเก่า ไปสิกินนี่ก่อนเด้อ อืม ค่ะ ชูได้กินง่ายๆแล้วพี่น้องบ่ยาก อืมแซ่บ ใช้ชีมัก ของเปรี้ยวอยู่แล้วจ้ะ เอาสิก็สิบ่จิ้มจิ้มหยังค่ะคนที่บ่มักกินเปรี้ยวปานใดก็จิ้มน้ำจิ้มเลยจ้ะเพราะอันนี้มันก็บ่เปรี้ยวมาก เอาสิขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามชาแล๊กชี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า